ไม่มียอดเยี่ยม
กับน้อง ต้นนั่นเอง
อยู่
ใช่แล้วค่ะและแน่นอนน่ารักมากๆ
จริงๆ เด็กน้อยๆจะ
จากนี้ เราจะได้
งานที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้แต่ก็ใน
ด้าน กันบ้าง ด้านในหอใกล้เริ่มแล้วเพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าเดี๋ยวเราจะส่งคุณผู้ชมที่
มากเลยครับในวันนี้ได้รับแล้วก็ ยินดีมากๆเลยครับเป็นเกียรติมากๆเลย
กับรางวัลในครั้งนี้อยากจะมอบให้กับใครเป็นพิเศษไหมครับ
ดู live ของเราผ่านอยู่ทางบ้านเนี่ย ไปดู live กันอีกครั้งหนึ่งซึ่งเราจะมีการเบรกพักกันสักครู่แล้วจะไปเจอกันด้านในหอเพื่อประกาศรางวัลกันว่า
มอบให้ใครพิเศษครับจริงๆอยากจะมอบให้แบบ ทุกๆคนเลยครับไม่ว่าจะทั้ง แฟนๆที่ฟังเพลงตลอดถ้าไม่มีแฟนๆคอยแบบ
ใครจะได้รับรางวัลในสาขาไหนบ้างนั่นเองค่ะทั้ง
คอยเปิดเพลงนี้ฟังน้องรักแท้ก็อาจจะไม่ได้รับรางวัลนี้ก็ได้ครับแล้วก็
7 สาขาเลยนะคะสำหรับในวันนี้เราได้รู้กันแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะสำหรับแฮชแท็กของเราสำหรับงานวันนี้นะคะ TikTok
อยากจะมอบรางวัลให้กับทุกๆฝ่ายเลยครับที่ทำให้เกิดเพลงนี้
เฮียว่า
Awards
ละคร
ไงบ้าง
TH
มอบรางวัลนี้ให้กับละครเรื่องคุณชายด้วยครับ
2003นะคะ 2023 เองก็ฝากไว้ด้วยกับ TikTok Award TH
เฮียว่าไงบ้างคะกับรางวัลนี้
2003 ลงคลิปอะไรลงภาพอะไร
เฮียก็ดีใจด้วยครับเฮียแบบดีใจด้วยมากๆมากๆเลย
ก็ติดแฮชแท็กมาด้วยถูกต้องค่ะวันนี้นะคะเราสองคนต้องหมดหน้าที่เพียงเท่านี้นะคะวันนี้สามหรือนี้เช
ตอนนี้ตู้รางวัลที่บ้านล้นหรือยังคะนุนิว
ยังอยากรับอีกเรื่อยๆครับ
เบรกนะคะ และดิฉันค่ะเจนันนาโรงค่ะคง
ยังมีที่เหลืออยู่ครับ
ขยายเพิ่มหรือเปล่า
ต้องขอตัวลาไปก่อนไปเดี๋ยวเราเจอกันอีกครั้งหนึ่งใช่แล้วค่ะ
ถ้าเกิดว่าเต็มก็จะขยายเพิ่มครับ
กับ live การ
ตอนนี้เคยนับไหมว่ามันจำนวนเท่าไหร่
live ประกาศรางวัลถ้ามีอะไรที่เราพูดพลาดไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันกับ
อุ้ยไม่เคยนับเลยครับ ก็ตั้งไว้เรื่อยๆครับ
live ต่อไปในประกาศรางวัลค่ะสวัสดีค่ะ
ตั้งไว้เรื่อยๆครับยังไม่เคยนับเลย
เคยไปยืนมองถ้วยรางวัลของตัวเองแล้ว น้ำตาไหลไหมคะ
มันแบบน้ำตาไหลอาจจะยังไม่เคยครับแต่ว่าแบบมันชื่นใจมากๆเลยครับรู้สึกว่าแบบผมก็เพิ่งเข้าวงการมาแป๊บเดียวแล้วก็ได้รับโอกาสดีๆมาแบบเยอะแยะมากมายจากผู้ใหญ่หลายๆท่านด้วยจากแฟนๆด้วยแล้วมีแฟนๆคอย support อย่างเงี้ยที่ทำให้ผมได้รางวัลมาก็ค่อนข้างจะ หลากหลายแล้วเหมือนกันครับก็ขอบคุณมากๆเลยครับ
ในเมื่อนับถ้วยรางวัลไม่ได้นับตู้ก่อน
นับตู้เหรอครับเป็นตู้เดียวตู้ใหญ่ละกันครับ นี่
โอ้
ไม่เต็มครับไม่เต็มยังโล่งครับยังเหลืออีกเยอะครับเหลือที่อีกเยอะเลย
ก็ยังพร้อมที่จะเดินสายรับรางวัลต่อเนื่อง
ก็ถ้าได้รับก็ยินดีรับไว้ครับแต่ว่าจริงๆถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ
สำหรับแผนปีนี้เราได้รางวัลมาเยอะแยะแล้วแผนปีหน้าล่ะมีวางเป้าหมายไว้ยังไงบ้างว่าเอ้ย
ปีหน้าล่ะครับปีหน้าก็จริงๆอยาก จริงๆปีหน้ามีทั้งเพลงแล้วก็ซีรีส์เลยครับอย่างซีรีส์ก็จะมีทั้ง Survivor ที่เป็นซีรีส์ของทางบ้านดูมันดิครับแล้วก็ซีรีส์เรื่องข้ามฟ้าเคียงเธอครับที่จะเล่นกับเฮียเป็นเรื่องที่2ครับเรื่องซีรีส์ก็จะจริงจังด้วยเหมือนกันส่วนเรื่องเพลงก็เดี๋ยวจะออกซิงเกิลมาอีกเยอะอีกหลายๆเพลงเลยครับแล้วก็ในปีหน้าก็อยากจะจัดคอนเสิร์ตเดี่ยวอีกสักครั้งหนึ่งด้วยเหมือนกันครับ
รางวัลหนังต้องมาแล้วไหมคะปีหน้ารางวัลหนังใช่ไหมหรือยังไม่ได้ใช่ไหม
รางวัลหนังแหละครับ รางวัลหนังถ้าอ๋อต้องได้รับโอกาสให้ไปเล่นหนังก่อน
ที่หนัง
<laughs> ถึงจะได้รางวัลครับแต่ก็จริงๆอยากลองเล่นภาพยนตร์อยู่เหมือนกันครับอยากเล่นอีกอยากเล่นแนวที่ยังไม่เคยเล่นครับ
อย่างปีหน้าก็คือแบบจัดแน่นทั้งเพลงทั้งซีรีส์แล้วก็ทั้งคอนเสิร์ตเลย
ใช่ครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีโอกาสด้านภาพยนตร์เข้ามาก็ ยินดีรับครับ
แต่เรามีคิวเหรอลูกเพราะภาพยนตร์มัน
อะไรนะครับ
เออมัน
โหมหนักในการถ่ายทำนะ
อ๋อก็
หนักหนานะ
มี ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> จะจัดสรรเวลาให้ได้ครับ
แฟนคลับสงสัยนุนิวได้นอนไหมลูก
ได้อยู่ครับวันก่อนยังอุ๊ยเพิ่งไปดิสนีย์แลนด์มาครับ
ได้อยู่
เออกับ่
ใช ดิสนีย์แลนด์ที่ฮ่องกงครับ
เป็นไงบ้างคะไปกับแอลลี่
ไปไหน
ใช่ไปกับน้องแอลลี่ครับวันนั้นสนุกมากๆเลยครับเหมือนเป็นทีม Frozen ที่แรกเลยครับของดิสนีย์แลนด์ที่เปิดขึ้นใหม่เป็นที่แรกของโลกเลย
ได้ดูเป็นไงบ้างคะ
อะไรนะครับ
เข้าไปดูก็เป็นยังไง
อุ๊ยสวยมากๆเลยครับวันนั้นเจอเอลซ่ากับแอนนาด้วยเจอคริสตอฟด้วยครับแล้วก็โอลาฟเหมือนจริงมากครับ
มันได้
ถือโอกาสไปเก็บ reference มาหรือเปล่าคะถือโอกาสไปเก็บไปทำการบ้านมาเผื่อเอามาต่อยอดในงานที่บ้านเรา
ช่วยงาน
อ๋อเอามาแต่งเป็น Frozen เอง ทำให้ดูมันดีเป็น Frozen
เออ
เทศกาลน้ำแข็ง
อย่างรับปริญญาล่าสุด
ครับ
ครับ
รางวัลที่เฮียให้มันพิเศษแค่ไหน
อ๋อเฮียให้โห ยิ่งใหญ่มากเลยครับเฮียแบบ
รู้เลยเหรอ
อะไรนะครับ
หู
ก็หูเลยครับตอนนี้แบบเฮียถือออกมาก็คือเฮียมันไม่น้อยเลยนะเฮียบอกว่ามันเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆครับแต่ว่า ไม่เคยเล็กน้อยตามที่เฮียพูดเลยครับ
เฮียให้อะไรบ้าง
ได้อะไร
เฮียให้ ก็อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะครับ
อะไรเหรอ
อะไรเงิน
ไม่พวงมาลัยเงิน
มีพวงมาลัยเงินแล้วก็สายสะพายเขียนว่าอะไรนะ
เกียรตินิยม
เกียรตินิยม อะไรเด็กดีอันดับหนึ่งของเฮีย
เด็ก อันดับหนึ่งของเฮีย
เออ
<laughs> อะไรประมาณนี้ จำแบบที่ถูกเป๊ะๆไม่ได้ครับแต่ประมาณนี้แล้วก็มีลูกโป่งด้วยอะไรนะครับ
อันนี้เขาจองเราไว้เขาเลยเขียนคำนี้มาให้เหรอ
ถ่ายสะพายจองหรือเปล่า
ก็ไม่รู้เฮียเหมือนกัน
แล้วมีอะไรอีกนะคะ
<laughs> ก็ มีน่าจะเท่านี้แหละครับแต่เท่านี้ก็น่ารักแล้วผมชอบสายสะพายมากเลย
อ๋อ
มาลัยเงินของเฮียยอดมันเท่าไหร่ฮะ
เท่าไหร่จ๊ะ
อุ้ยบอกได้เฮีย
นับหรือยัง
นับหรือยังอ่ะ
นาบและเฮียบอกครับว่าเท่าไหร่แต่เฮียอยากให้บอกไหมย่า
สามารถเอาไปต่อยอด
ไปต่อยอด
ในเงินที่จะซื้อบ้านได้ไหม
เอาไปสมทบเงิน
น้ำท็อป
ซื้อบ้านได้ไหม
อ๋อเก็บแล้วครับ
อ๋อ
เก็บไปแล้ว
ส่วนนี้จะได้ส่วนไหนของบ้านคะเงินของเฮียจะได้ไปส่วนไหนของบ้าน
เออ
เอาเป็น
และตอนนี้นะฮะรายการของเราใกล้ที่จะเริ่มกิจกรรมการจับรางวัลรวม
เป็นหมอนเป็นผ้าห่มละกันครับ
นึกว่าเป็นห้อง
ถึงกิจกรรมโชว์จากเหล่าบรรดา
นึกว่าเป็นห้องหนึ่งห้องเลย
ห้องสำหรับเฮียหรือเปล่า
ศิลปินและกิจกรรมจากวงการต่างๆแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยขอรบกวนทุกท่าน
อุ้ย
สร้างไว้ให้เฮียด้วย
นิดนึงว่า ให้ทุกท่านนะคะเข้าแถว
ไม่รู้
ได้ไหมได้ไหม
กันตอนนี้เดี๋ยวนี้เลยนะคะเพราะกิจกรรมของเราใกล้จะ
มีสักห้องให้เฮียไหมบ้านใหม่ของเรา
เฮียจะอยู่ไหมอ่ะ
เริ่มแล้วจริงๆนะรบกวนด้วยนะคะ
อะไรนะ
เฮียจะอยู่ไหมอ่ะครับ
แล้วเดี๋ยวเจอกัน นะคะ
พี่ว่าอยู่พี่ว่าเขาไปบ่อย พี่บอก
ไปพักผ่อนหย่อนใจอย่างเงี้ย
แล้วก่อน
มากินข้าวก็ได้ครับ
อย่างจำนวนมูลค่าที่มันแบบเฉียด5 ล้านเนาะตอนนี้มัน ล้านอะไรอย่างเงี้ย พอไหม
จริงๆตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ก็ทยอยแกะอยู่ครับแต่ว่ายังไม่หมดเลยครับ
แก่
น่าจะใช้เวลาเท่าไหร่คะ
เท่าไหร่โอ
น่าจะใช้เวลาเป็นเดือนไหม
น่าจะอีกเป็นเดือนแหละครับใช้
โอ
่
แต่ของเฮียนี่แกะก่อนแล้วใช่ไหมคะ
แกะแล้วครับเก็บแล้วครับ เพราะว่าแกะง่ายด้วยครับ
แกะคนเดียวของเฮียคือแกะคนเดียว
แกะง่ายสุด
แกะง่ายอะไรนะครับ
ของเฮียคือหนูแกะคนเดียวใช่ไหม
อะไรนะครับ
ของเฮียแก่คนเดียวใช่ไหมลูก
ของเฮียหนูแกะคนเดียวใช่ไหม
อ๋อก็ปามาแกะเหมือนกันครับ
อ๋อ
ของเฮียนี่แกะคนแรก
แก่แรกเลย
น่าเอ่ม ไม่รู้ว่าปามาน่าจะแกะลำดับแรกๆแหละครับเพราะว่าแกะง่ายสุดเลย
เลี้ยงฉลองกันเป็นยังไงบ้างคะเลี้ยงฉลองรับปริญญาเห็นว่าไปกันทั้งค่ายหรือเปล่า
อ๋อใช่ครับวันนั้นหลังจากที่แบบ หลังจากเสร็จงานก็ไปทานข้าวกันครับบ้านดูมันดีไปกันหลายคนมากเลยอร่อยอิ่มเลยครับ
นอกจากมาลัยสายสะพายแล้วมีอะไรให้เป็นพิเศษนอกจากนั้นอีกไหมคะ
เฮียเหรอครับ
ใช่เฮีย
มีอะไรอ่ะ
พิเศษที่เราอยากได้
เออพิเศษ
อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ก็เอ่ม คง ก็มี แสดงความยินดีด้วยแหละครับอย่างอื่นอาจจะยังไม่มีครับ
เรียนเชิญนะคะ creator ดาราศิลปินทุกท่านนะคะขึ้นหลังฝ่ายนะคะ
หรือจะนัดไปนอกรอบกันอีกแบบ ต่อสองคนเราเฮียอะไรอย่างงี้
เข้างาน main hall
ไหม
เออมี
ได้เลย
มีไหม
นอกรอบ
ค่ะ
กัน
ไหมแสดงความยินดี
นะคะเดี๋ยว
นอกรอบไหม
นอกรอบอะไรเงี้ย
เราจะเริ่มงาน
อ๋อ
ไปเที่ยวทริปอะไรอย่างเงี้ย
ประกาศผลรางวัล
จริงๆเท่านี้ที่เฮียให้มาก็พอแล้วแหละครับเท่านี้ก็พอแล้วสำหรับ
creator แห่งปีกันแล้วนะคะเรียนเชิญเข้างานกันได้เลยค่ะ
ผมเพราะว่ายังอยู่ด้วยกันอีกนานเดี๋ยวยังมีอีกหลายเทศกาลครับ
เออ
เฮียก็น่าจะจัดมาอีกแหละครับ
เทศกาลหน้า
ก็ จริงๆจริงๆไม่ จริงๆก็ไม่ได้อยากให้เฮีย ซื้อของแพงๆมาให้ตลอดครับหรือว่าเปย์หนักๆเพราะอยากให้เฮียเก็บเงินบ้างครับ
แต่ห้ามไม่ได้นะเหมือนห้ามไม่ได้
พยายามห้ามอยู่ครับแต่ไม่รู้จะห้ามได้ไหม
เออที่เราห้ามเพราะว่าเรากลัวที่จะต้องซื้อของคืนให้เฮียหรือเปล่ารู้เดียวเลยไง
ไม่กลัวครับแต่ว่ากลัวแบบ เฮียอาจจะเปย์เราเยอะไปเราเกรงใจด้วยครับแล้วก็เดี๋ยวอนาคตเฮียตังค์หมดเพราะเราอย่างเงี้ยทำไงอะครับ
เออ ไม่อยากให้เฮียตังค์หมดเพราะเรา
ใช่ครับ
เฮียเขาอาจจะอยากเปย์เราก็ได้ไง
ก็ถ้าเป็นความสุขของเฮียก็ยินดีก็
เออ
ก็ได้ยินดี
รับไว้ครับ
สมไหมสมว่าเป็นเฮียสายเปย์เนาะ
เฮียใส่เปย์ครับแต่เปย์น้อยลงหน่อยก็ดีครับ
เออ
เออ
อ่ะ
เป็นห่วง
โอเคค่ะ
โอเค ขอบคุณนุนิวคร
ขอบคุณคัรับ
บ